อัสลลามมุุะะยกวเรサラมะตุลลอฮ ر วะบะเราะกาตุฮ ه ผมอัฟันดี้เลอทองหัดจากสถาบันมัฟโซฮัดดดีนสองครับพร้อมนะครับข้อที่หนึ่งน,นะครับตะซจาวะจุลวะลูดะอัลวะดูดะฟะอินนีมุก اث ิรุนบิกุมุลอุมามะเยาเมลกิยามะมีความหมายว่าอย่างไร และมีเหตุผลอย่างไรที่นบีถึงกล่าวเช่นนี้นะครับฟังอีกคงฟังอีกครั้งนะครับต่ซ้าวจุลวัลูดะอัลวัดูดฟะฟาอินนีมุกัทิรุนบิกุมุลอุมามะยาวมัลกิยามะมีความหมายว่าอย่างไรและมีเหตุผลอย่างไรที่นบีกล่าวเช่นนี้พวกท่านทั้งหลายจงแต่งงานกับ บรรดาหญิงที่มีลูกมากและหญิงที่น่ารักแท้จริงสันท่านนาบีมุฮัมมัดจะเอาไปอวดกับบรรดาประชาชาติในวันกิยามัตเหตุผลของท่านนาบีก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้ความต้องการของมนุษยชาติให้มันมีประชากรที่มากขึ้นมีอีกนิด อาจารย์ให้10คะแนนนะครับ gesagt, ท่านนบาีม mother, ัมัสยอสลามนะได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงแต่งงานกับผู้หญิงที่มีลูกมากนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าสตรีคนนั้นเนี่ยจะมีลูกมากหรือลูกน้อยนะครับก็ให้ดูที่บรรดาเคือญาติหรือบรรดาพี่น้องของนางนะครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีลูกมากหรือลูกน้อยนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่น่ารักเนี่ย ก็ให้ดูที่มารดาหรือว่าพี่น้องเหมือนกันนะครับว่ามีหน้าตาอย่างไรนะครับเพราะนบีเนี่ยจะเอาไปอวดประชาชาติต่างๆในวันกิยามะนะครับว่าพวกของนบีเนี่ยมีมากนะครับเหตุผลเพราะอิสลามเรียกร้องให้เพิ่มประชากรนะครับแล้วก็ไม่ควรแต่งงานกับคนที่ไม่มีบุตรหลานนั่นเองนะครับคำถามข้อต่อไปครับคำถามข้อที่สอง จงยกตัวอย่างจากอัลกุรอานพร้อมความหมายที่ว่าห้ามแต่งงานกับแม่ยายและแม่ของแม่ยายจงยกตัวอย่างจากอัลกุรอานพร้อมความหมายที่ว่าห้ามแต่งงานกับแม่ยายและแม่ของแม่ยายพุทธริมอาอะลัยกุมอุมมาฮาตุนิซาอิกุม๊ม พารามบนพวกท่านทั้งหลายที่จะแต่งงานกับแม่ยายหรือว่าแม่ของแม่ยายครับสิบคะแนนนะครับถูกต้องนะครับเลยโคริมัตอะไรกุมอุมมฮาตูนิซาอีกกุมนะครับก็แม่ของภรรยายของพวกท่านเนี่ยก็อยู่ในผู้หญิงที่ห้ามแต่งงานด้วยเช่นกันนะครับ ข้อที่สผู้หญิงคนหนึ่งดื่มนมจากแม่ของท่านนะครับผู้หญิงคนหนึ่งดื่มนมจากแม่ของท่านเราสามารถแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่อันนี้คำถามข้อที่1นะครับเราสามารถแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ได้หรือไม่คำถามข้อที่สองหรือพี่สาวของนางได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ เราผู้หญิงคนหนึ่งดื่มนมจากแม่ของท่านเราสามารถแต่งงานสามารถแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ได้ไหมนะครับและคำถามข้อที่สองอ่ะตอบคาถามข้อแรกก่อนก็ได้ครับแต่งได้แต่งไม่ได้ครับอ่าและแต่งงานกับพี่สาวของนางได้ไหมถ้าหากพี่สาวของนางร่วมดื่มนมกับแม่ของเราแต่งไม่ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าไม่ได้ดื่มล่ะและถ้าไม่ได้ร่วมดื่มนมด้วยถ้าไม่ได้ร่วมแต่งได้ครับ สิบคะแนนนะครับก็คือถ้าเป็นแต่งออผู้หญิงเนี่ยที่ดื่มนมแม่ของเรานะครับก็จะเป็นพี่น้องร่วมดื่มนมนะครับไม่สามารถที่จะแต่งงานกับนางได้นั่นเองนะครับแต่พี่สาวเนี่ยของนางเนี่ยถ้าไม่ได้ดื่มก็แต่งได้นะครับแต่ถ้าถ้าดื่มนมด้วยเช่นเดีวยวกันก็ไม่สามารถแต่งได้นะครับคําถามข้อที่4การแต่งงานแบบชิกอคืออะไรและใช้ได้หรือไม่ การแต่งงานแบบชิอรอดอชิกอนะครับคืออะไรและใช้ได้หรือไม่คือการแต่งงานที่เป็นการแลกเปลี่ยนอวัยวะเพศกันก็คือไม่มีมหัตแล้วก็มีการตั้งเงื่อนไขว่าต้องเอาลูกของแต่ละฝ่ายมาแต่งงานกันถือว่าใช้ไม่ได้ครับโอเคนะครับ ก็คือการที่ชายคนหนึ่งครับแต่งงานบุตรสาวของตนเนี่ยให้แก่บุตรชายอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้บุตรชายคนนั้นเนี่ยก็ต้องมอบลูกสาวนะครับให้แก่แต่งงานให้แก่บุตรชายคนแรกนะครับโดยที่เขาทั้งสองเนี่ยไม่ต้องจ่ายมาัดการแต่งงานชีกอสนี้นะครับใช้ไม่ได้10คะแนนนะครับข้อที่5ครับสามีกล่าวกับภรรยาเชิงสัพพยอกนะครับหรือว่าล้อเล่นเนี่ย กล่าวว่าเธอเป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับฉันถือเป็นการหย่าที่สำเร็จผลหรือไม่สามีกล่าวกับภรรยาในเชิงล้อเล่นนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นผู้เป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับฉันถือเป็นการหย่าที่สำเร็จผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนาของสามีเพราะว่าเป็นคำกินายะ หากสามีเจตนาอยากก็ถือว่าเป็นจริงแต่ถ้าหากว่าสามีไม่ได้เจตนาว่าเป็นการตอลักก็ไม่เกิดผลครับสิบคะแนนนะครับเพราะว่าเป็นคําพูดกินายะนะครับต่อให้พูดเล่นก็จริงแต่ว่าต้องดูที่เจตนานะครับถ้ามีเจตนาเนี่ยก็จะตกตลาดนะครับแต่ถ้าไม่เจตนาการอยากก็ไม่สําเร็จผลนั่นเองนะครับคําถามข้อถัดไปครับข้อที่6เพราะเหตุใดนักวิชาการฟิก จึงกำหนดว่าการย่าด้วยถ้อยคำสอ,สอเรียนะครับอาจารย์เขียนผิดนำะสอเรียนั้นเป็นการย่าที่สำเร็จผลโดยไม่ต้องคำหนึ่งถึงการเหนียดเพราะเหตุใดนักวิชาการฟิกจึงกำหนดว่าการยาด้วยถ้อยคำสอเรียเป็นการย่าที่สำเร็จผลโดยไม่ต้องคำหนึ่งถึงการเหนียดเพราะคำที่เป็นคำสอเรีย ح, ทั้งสามคำนั้นมีอยู่ในอันกุานและชุนนะ ทั้งคําว่าฟิรอกอัซซาร์์และก็อตตลักเพราะเพราะเพราะว่าไม่ต้องคำหนึงเพราะว่าชัดเจนเพราะว่าเป็นการหยาที่ชัดเจนแล้วก็ความหมายของมันชัดเจนไม่สามารถที่จะบ่งชี้เป็นอย่างอื่นได้และสิบคะแนนนะครับเพราะมันเป็นถ้อยคําที่ชัดเจนนะครับมีความหมายแน่ชัดนะครับว่ามันเป็นการหยาไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้นะครับ คำถามข้อถัดไปข้อที่7การหยาแบบธรรมดาแตกต่างกับการยาแบบอัลคุลูอย่างไรการยาแบบธรรมดาแตกต่างกับการยาแบบอัลคุลูอย่างไรการยาแบบธรรมดานั้นไม่จําเป็นที่จะต้องมีค่าตอบแทนและการยาแบบคุลวะนั้นมีค่าตอบแทนและ การยาแบบธรรมดานั้นในช่วงอิดดาสามารถที่จะคืนดีได้ส่วนคุรุในช่วงอิดด้านั้นไม่สามารถที่จะคืนดีหรือว่าหย่าซ้ำได้10คะแนนนะครับการยาแบบธรรมดานะครับก็คือไม่ไม่จำเป็นจะต้องมีค่าตอบแทนจากภรรยานะครับแล้วก็สามารถยังคืนดีได้อยู่นะครับส่วนการยาแบบอัลคุอูเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าการซื้อหยานั่นเองนะครับภรรยาซื้อหยากับสามีนะครับต้องมีค่าตอบแทนนะครับให้กับสามี และไม่สามารถที่จะคืนดีกันได้นั่นเองนะครับคำถามข้อที่8สิทธิ์ในการหย่ามาแต่เดิมแล้วเป็นของใครจงยกหลักฐานจากอัลกุรอานประกอบพร้อมความหมายสิทธิในการหย่าแต่เดิมเป็นของใครจงยกหลักฐานจากอัลกุรอานประกอบพร้อมความหมาย สิทธิ์ในการอย่าแต่เดิมเป็นของสามีครับหลักฐ<ป>านอะไคดว่าอ๋อได้ไหมไม่ได้นะครับ อาจารย์ให้5คะแนนครับเพราะหักถามภาษารับคือเอายาฟุวัลลดีบ ذ ย ي ب ِ ي َ د ِ ه ตุน ق ْ د ะนะครับแปลว่าหรือผู้ที่ข้อผูกพันการแต่งงานอยู่ในมือของพวกเขานะครับยอมยกให้นะครับสุรอัลบกรออญญาะอายะที่237นั่นเองนะครับข้อถัดไปข้อที่9 นบีมุม a ม m a d สุลลัลฮุลอยซลลัมได้ยอมผ่อนผันให้แสดงออกถึงความเศร้าโศกและปลอบใจครอบครัวผู้ตายในช่วงเวลากี่วันเพราะเหตุใดนบีมุ h a ม m a d สุลลัลฮุลอยซาลลัมได้ยอมผ่อนผันให้แสดงออกถึงการโศกเศร้าและปลอบใจครอบครัวผู้ตายในช่วงเวลากี่วันเพราะเหตุใดสามวันเพราะ เป็นการไว้ทุกข์หากไม่ใช่ภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตนะครับจานให้5คะแนนครับเหตุผลไม่ถูกนะครับเพราะช่วงเวลา3วันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่สามารถ ข่มใจให้สงบได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีความอดทนเพียงพอนะครับเลยอนุญ,ญาตให้ปลอบใจนะครับจากความเศร้าโศกให้แก่ครอบครัวผู้ตายได้นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายข้อที่10อิดดาทุกประเภทมีข้อกำหนดร่วมกันคืออะไรและผู้หญิงที่สามีตายจะมีข้อกำหนดพิเศษอย่างไรอิดดาทุกประเภทมีข้อกำหนดร่วมกันคืออะไร และผู้หญิงที่สามีตายจะมีข้อกำหนดพิเศษอย่างไรเอาข้อกำหนดร่วมกันก่ครับอิดดาร่วมกันของทุกประเภทคือคือต้องที่อยู่ในบ้านอะไรใช่ไหมอยู่ในบ้าน,นจะต้องอกักตัวอยู่ในบ้านจะต้องออสามีจะต้องให้ค่าเลี้ยงดูแต่ว่าข้อกำหนดพิเศษของ ของสามีตายก็คือจะต้องไว้ทุกข์ด้วยการไม่ใส่เครื่องประดับของหอมแล้วก็เงินทองแล้วก็สิบคะแนนนะครับนะครับข้อกําหนดร่วมกันคือห้ามออกจากบ้านนะครับขณะอยู่ในระยะอิดดานอกจากมีความจำเป็นจริงๆนะครับและอิดดาของสามีที่ตายจากนะครับมีข้อกําหนดพิเศษก็คือจําเป็นจะต้องไว้ทุกข์ให้สามีนะครับ ต้องละเว้นจากการใช้ของหอมและการประดรับตกแต่งนั่นเองนะครับครับนักเรียนตอบทั้งหมด10ข้อได้ไป90คะแนนนะครับล,ลำดับต่อไปครับ